มาต่อกันที่คำถามที่2เลยนะคะ
ค่ะ
ถามคุณหมอฟ้าเข้ามาค่ะว่าหนูมีเรื่องอยากปรึกษาว่ามีอะไรกับแฟนไปได้เกือบ2สัปดาห์แล้วค่ะ
อืม
ไม่ได้คุมกำเนิดนะคะ รู้สึกมีอาการแปลกๆ มีแต่คนทักว่าท้องหรือเปล่า มันเป็นไปได้ไหมคะ แล้วถ้าเริ่มกินยาคุมตอนนี้จะป้องกันการตั้งครรภ์ทันหรือเปล่าคะคุณหมอ
เอาคำตอบแรกก่อนคือหลังจากที่มีเพศสัมพันธ์โดยไม่ได้ป้องกันไปแล้ว 2 สัปดาห์ เริ่มทานยาคุมตอนนี้ทันไหมต่อให้เป็นยาคุมฉุกเฉินก็ไม่ทันค่ะ
ทันไหมคะ
ครับ
เพราะว่ายาคุมฉุกเฉินต้องทานภายใน
อืม
72 ชั่วโมงคือภายใน 3 วัน
ค่ะ
หลังจากที่เพิ่งมีเพศสัมพันธ์อันนี้เลยมา
โอ้
11 วันแล้ว เพราะฉะนั้นต้องต่อเนื่องไปสู่คำถามถัดไปว่ามีโอกาสท้องไหม
ครับ
ค่ะ
มีโอกาสที่จะท้องทีนี้จะรู้ได้อย่างไรว่าท้อง ก็ที่ตรวจเช็คได้ก็มีเรื่องของการตรวจเลือดแล้วก็ตรวจปัสสาวะนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเริ่มตรวจได้หลังจาก 11 วัน หลังจากที่มีเพศสัมพันธ์ครั้งสุดท้าย
อืม ค่ะ
บางคนเนี่ยก็จะถึง 21 วัน ทีนี้ทั้งนั้นเนี่ยน้องก็จะต้องไปดูก่อนว่าปกติประจำเดือนมาสม่ำเสมอไหมนะคะ ถ้ามาสม่ำเสมอดีเนี่ยก็อาจจะพอคำนวณได้คร่าวๆว่าช่วงที่มีเพศสัมพันธ์เนี่ยเป็นช่วงใกล้ไข่ตกหรือว่าช่วงเสี่ยงที่จะมีการปฏิสนธิหรือว่าตั้งครรภ์หรือเปล่า
ค่ะ
หลังจากที่ไข่มีการผสมกับตัวน้ำเชื้อหรือว่าตัวอสุจิเนี่ยก็ใช้เวลา 6-12 วันในการเดินทางไปฝังตัวนะคะ
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็จะเริ่มตรวจได้เพราะว่าจะมีฮอร์โมนตัวหนึ่งซึ่งตัวอ่อนที่ไปฝังเนี่ยจะผลิตขึ้นมาเพื่อทำให้มีการเจริญเติบโตของตัวอ่อนเป็นทารกต่อไปค่ะ
ค่ะ อย่างชุดตรวจสอบการตั้งครรภ์ที่เขาขายกันตามร้านขายยาซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปเนี่ยค่ะต้องสักกี่วันถึงจะสามารถตรวจได้คะ
ก็ประมาณ 14 วันก็คือ 2 สัปดาห์ของน้องเขาก็สามารถตรวจได้แล้วนะคะ
ค่ะ
ว่าตั้งครรภ์หรือไม่แต่ว่าถ้าอยากให้มั่นใจเนี่ยก็แนะนำว่ายังไงให้ไปปรึกษาคุณหมอเพื่อที่คุณหมอนี่ก็จะสามารถช่วยคำนวณได้ดีมากขึ้น ในกรณีที่น้องอาจจะไม่แน่ใจว่าเอ๊ะตกลงวันตกไข่ของฉันเนี่ยเป็นช่วงวันไหน เพราะฉะนั้นเวลามีเพศสัมพันธ์เนี่ยจะมากจะน้อยอยากให้เน้นว่าต้องมีการป้องกันเนาะโดยการใช้ถุงยางด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะคะไม่งั้นก็จะมีความกังวลแบบที่น้องเขาบอกมาแล้วก็ไอ้พวกอาการทางร่างกายที่สงสัยว่าจะตั้งครรภ์เช่นบางทีคัดตึงเต้านมรู้สึกอยากอาหารมากขึ้น
ค่ะ หรือว่าแบบอาเจียนเหมือนในหนังไทยอะไรอย่างนี้มีไหมคะคุณหมอ
เหนื่อยง่าย เหมือนแพ้ท้องก็มีค่ะแต่บางครั้งนี่ก็อาจจะมาจากเรื่องของความเครียดก็ได้เราอาจจะเครียดตั้งแต่ตอนนั้นว่าเอ้ยมีเพศสัมพันธ์ไปเราไม่ได้
ค่ะ อืม อืม
ป้องกันนะ
อืม
ก็อาจจะมีเกิดจากความเครียดทำให้เกิดอาการเหล่านี้ได้
ถ้าเกิดตอนนี้น้องยังไม่พร้อมสำหรับการตั้งครรภ์จริงๆต้องทำยังไงบ้างคะคุณหมอให้คำแนะนำหน่อยค่ะ
ก็เรียกว่าเป็นการตั้งครรภ์แบบไม่ได้วางแผนจะมากจะน้อยนี่ก็คงต้องปรึกษาเขาเรียกว่าผู้ปกครองถ้าสมมติยังอยู่ในช่วงวัยนะคะเพราะว่าเป็นยังไงคุณพ่อคุณแม่เราเนี่ยก็เป็นคนที่เราไว้ใจได้หรือถ้าบางคนเนี่ยมีคุณหมอหรือว่ามีคุณครูที่ไว้ใจได้เนี่ย
ค่ะ
ก็ให้เรียกไปปรึกษาเขาเรียกว่าควรจะหาที่ปรึกษาซะอย่าพยายามแก้ไขปัญหาแต่เพียงลำพัง
ค่ะ บาง